สวัสดีครับคุณหนูที่น่ารักทั้งหลาย พบกับกล้วยหอมจอมซนได้แล้วครับ
หนูสวมหมวกเพิ่งเริ่มเปิดกิจการทำร้านทำผม
อ๋อฮะอรุณสวัสดิ์กล้วยหอม เธอเป็นลูกค้ารายแรกของฉันเลยนะ
อืม
อยากจะตัดผมกันไหมล่ะ
อืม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 
โอ้โห
ไม่เลว
น่าสนุกดีนะบีหนึ่งเนาะ
จะไม่เคยตัดผมมาก่อนเลยนะบีสอง
ใช่
โอ้ ง่ายมากเลย เพียงแค่นั่งลงแล้วฉันจะจัดการทุกอย่างเอง
โอ้ขอบคุณมากนะหนูนี่แต่ว่าแต่เธอแน่ใจเหรอว่าเธอตัดเป็นน่ะ
โอ้ บีสองเชื่อฝีมือฉันเถอะฉันเป็นหนูนะ
หืม
แต่หนูก็ค้นพบตัวปัญหา
อุ๊ย โอ้โอกล้วยหอม
เอาเลย
เธอไม่มีผมนี่นา
เหรออุ๊ย
โอ้ยจริงด้วยไม่มีผมสักเส้นน่ะ
จริงสิไม่มีผมเลยสักเส้น
ไม่เป็นไรฉันตัดขั้วเธอก็ได้นะ ถ้าเธอ
เย้ย
ใหญ่
ต้องการ
เสียว
งั้นไม่เป็นไรหรอกนะขอบคุณฉันชอบไอ้ขั้วของฉันอยู่ตรงนั้นแหละ
เออฉันก็เหมือนกันละบีสอง
โอ้ไม่มีปัญหา ฉันมีของอะไรบางอย่าง
โอ้มีอะไรเหรอหนู
มันก็คือ ยาปลูกผม นี่ไงล่ะ
โอ
น้ำยาพิเศษทำให้เธอมีผมขึ้น
้
แบบนี้หรือว่าแบบนี้เห็นมะ
โอ้โห
โอ้โห
สองอย่างเลย แบบนี้ด้วยเห็นมะ
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
โอ้ เออดูแปลกไปเยอะเลยเนอะบีหนึ่ง
อืมเปลี่ยนไปเลยละบีสองเรามาลองปลูกผมกันดีไหมบีสอง
<laughs> โอ้อย่างแรกนะ เธอต้องเอาผ้าเนี่ยคลุมเอาไว้ เพื่อยาปลูกผมจะได้ไม่เข้าตา
อืม คลุมละ อืมอืม
อืม
เอาล่ะ B2 เธอก็ทำเหมือนกันนะ
อืมอืม
เอาล่ะ
มองอะไรไม่เห็นรอย
ใส่ยาปลูกผมตรงนี้ยาปลูกผมตรงนั้นอีกหน่อย
ยุ้ยเย็น
แต่หนูก็รู้ดีว่ายาปลูกผมใช้ไม่ได้ผลหรอก เขาคิดว่า เขาน่าจะแกล้งให้กล้วยหอมเกิดอะไรขึ้นสักหน่อย อย่างเช่นเอาวิกไปใส่บนหัวอย่างนี้ไงคะ
โอ้นี่นะ
เสร็จได้ยังอ่ะ
เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวก่อนสิรอเดี๋ยวตาเธอแล้วบีสอง เอาตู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  เอาล่ะ
เย็นศีรษะอ่ะ
กล้วยหอมเอาผ้าออกได้แล้ว
ออกแล้ว
ท่าทาง
เฮ้ย
โอ้โอ
ว้าว
เราหรือ
โอ้โห
อืมเว้ย
เจ๊เปล่า
ไงกล้วยหอมผมใหม่เนี่ยเหมาะกับเธอมากเลย
จริงหรือเปล่า
โอ
จริง
้
โมแกนและลูลูกำลังทำสวนกันอยู่ตอนที่กล้วยหอมมาหา
ตัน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 
เดินตำตำตำ
ว่าไง
ตันตัน
ตำตำ
มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ
ตาดาด
โอ้ตาตาตา
กล้วยหอม
า
ฉันจำพวกเธอไม่ได้เลยนะ
ผมใหม่ของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ว่าไงเท็ดดี้
เท็ดดี้
เยี่ยมมากเลยกล้วยหอมมันเป็นผมมันเป็นผมจริงๆเหรอเนี่ยฮะขอฉันดู
อ่าจริงสิ
อืม
หน่อยดิ
จับดูได้เลย
โอ้ยโอ้ยบ้าว้าย
อุ๊ย
อ้าว
ขอโทษนะบีหนึ่งฉันทำผมถลุดไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยของปลาม
ขอโทษนะ ขอจับหน่อย โอ๊ย
ว้าย
ตายแล้ว
เก๋ย
ฉันทำผมเธอหลุดเหมือนกันนะบีสอง
โอ้ยตายแล้ว
ตายจริงอ่ะโธ
มัน
มันคือวิก
่
คือวิกนี่เอ
นี่นา
แย่แล้วเจ้าหนู
ง
เจ้าหนูตัวแสบ
ตัวแสบทำเราแล้ว
นั่นน่ะสิเฮ้ยเก๋ยเก๋ยเก๋ย
อุ้ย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 แค้น
อุ้ย
นายกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่านะบีหนึ่งฮะ
แค้น ฉันกำลังคิดอยู่นะบีสอง
ได้เวลาแก้แค้นแล้ว
ได้เวลาแก้แค้นแล้ว
แล้วกล้วยหอมจึงวางวิกผมลง แล้วก็ตรงไปยังร้านของหนูทันที
สวัสดีหนู
สวัสดีหนู
สวัสดีกล้วยหอม
พวกเรามีอะไรมาทำให้เธอเซอร์ไพรส์ประหลาดใจอ่ะ
โอ้เซอร์ไพรส์ เหรอ
ใช่แล้วอย่างแรกคือเธอจะต้อง
แต่อย่างแรกนะเธอต้องหน้าลงตรงนี้ก่อนนะ
แล้วก็เอาผ้าเนี่ยปิดตาเธอเอาไว้มันจะได้ไม่เข้าตาเธอยังไงล่ะหน
ใช่ใช่ใชู่
เออก็ได้นะถ้าเธอแน่ใจว่าฉันจะชอบมันอ่ะ
เราจะ
เออ
เชื่อเธอนะ
ได้เพราะเราก็คือกล้วยหอม
เราคือกล้วยหอม
ก็ได้ก็ได
เอาล่ะห้นูตอนนี้เราจะถอดหมวกเธอออกแล้วนะ
และต่อไปก็ยาปลูกผมตรงนี้นิดหนึ่ง
มาเลยมาเลยมาเลย เข้ามาได้
มาเลยมาเลยยาปลูกผมตรงนั้นหน่อยแล้วก็ตอนนี้หน่อยตรงนี้นิดนึงนี่ไงนี่ไงเอาละจะเปิดแล้วนะเด้เด้
เอาละ เดี๋ยวก็เรียบร้อยดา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 
เธอชอบมันใช่ไหมหนูดูสิชอบหรือเปล่า
โอ้ยให้ตายสิฉันกลายเป็นกระดาษต้นไม้ไปแล้วเหรอเนี่ย
สวยไหม นี่ยังไม่เป็นหรอกหนู
พวกเราแค่แกล้งเธอเท่านั้น
เหมือนกับที่เธอแกล้งเราไงล่ะ
ใช่
ที่แน่ๆเนี่ยเธอต้องรดน้ำมันทุกวันนะ
มันเหมาะกับเธอมากเลยนะหนู
โอ้ขอโทษด้วยกล้วยหอมฉันแค่คิดว่าเธออยากจะเปลี่ยนแปลงบ้างอะแม้ว่าเป็นเพียงชั่วคราวก็ตาม
และพวกเขาก็อยากจริ
และพวกเขาก็อยากจริงๆ
งๆทำผมแบบใหม่บ้างก็สนุกดีเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ
สนุกจังเลย เรื่องราวสนุกๆของกล้วยหอมจอมซนยังไม่หมดนะครับติดตามชมตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ให้ได้นะครับคุณหนูแต่ก่อนจากอยากจะบอกคุณหนูว่า ดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรงและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับสวัสดีครับ